หวัดดีเจ้า หนาวๆ เจ้า มากิ๋นยำผักส้มเจ้า อันนี้เป๋นยำผักส้มตี้ทำเอง โอ้ กว่าจะได้ยำผักส้มถ้วยนี้มา ขั้นต๋อนนักเลยเจ้า <laughs> ตั้งแต่เรื่องของก๋านเตรียมผักนะเจ้า อันนี้เป๋นผักกาดตี้เฮาเอามาซอยๆ แล้วก็เอาไปใส่เกลือเหียหน้อยนึ่งนะเจ้า แล้วก็ใส่ข้าวเหนียวเนาะ แล้วก็เอาไปตากแดดเจ้า อันนี้ได้ 3 วัน 3 คืน รสชาติของเปิ้นก็จะส้มๆ เปรี้ยวๆ ก่อนจะมากิ๋นเฮาก็จะตักเอาข้าวตังหน้าออกเหียก่อนเจ้า อันนี้เฮาตักออกแล้ว แล้วเฮามาดูเครื่องยำเจ้า เครื่องยำ อันนี้จะเป๋นน้ำพริก พริกแห้ง หอมขาว หอมแดง กะปิเจ้า เอามาอบ ใส่หม้ออบ เร็ว รวดเร็วทันใจ๋เจ้า อันนี้หน้าต๋าของน้ำพริก เดี๋ยวเฮาจะเอามาต๋ำมาโขลก แล้วเครื่องปรุงแหมตี้สำคัญแหมอันก็คือถั่วดิน ถั่วลิสงเจ้า สมัยก่อนเปิ้นจะคั่วเนาะ แต่อันนี้รวดเร็วทันใจ๋เหมือนกั๋นเจ้า ใส่หม้ออบ แป๊บเดียว อันนี้สุกแล้วเจ้า แต่จะต้องมาเอาเปลือกออกเจ้า อันนี้นะ รอหื้อเย็นเหียก่อน แล้วก็เอามือเข้าบีบๆๆ หื้อเปลือกมันกระเทาะออกจากอันเม็ด เดี๋ยวมาดูวิธีก๋านเอาเปลือกออกเจ้า อันนี้คนยุคใหม่ คนสมัยใหม่บ่ฮู้ว่าจะทำจ่างก่อนะเจ้า <laughs> มาดูวิธีก๋านเอาเปลือกออกนี่เจ้า เปิ้นฮ้องว่าผัดเนาะ ผัดเอาเปลือกออก อันนี้ใจ๊ ถ้าใผเป๋นคนสมัยเก่านี่จะทำได้คล่อง แต่ละอ่อนรุ่นใหม่น่าจะทำบ่ได้แล้วเจ้า ลักษณะแบบนี้ เรียบร้อยแล้วเจ้า อันนี้พร้อมกิ๋นได้เลย อันนี้เครื่องประกอบตี้สำคัญ มาผ่อก๋านต๋ำน้ำพริกเจ้า นอกจากน้ำพริกตี้เฮาอันมาต๋ำแล้ว สิ่งสำคัญตี้ใส่ก็คือข่าเจ้า จะใส่ข่านักหน้อย ยำผักส้มนี่จะต้องใส่ข่า มันจะหอมๆ นะเจ้า หอมข่า น้ำพริก พอเฮาโขลกน้ำพริกอันละเอียดแล้ว เฮาก็จะเอาถั่วดิน ถั่วลิสง มาต๋ำนะ มาต๋ำคลุกเข้ากั๋นนะเจ้า แต่เฮาจะบ่ต๋ำละเอียดนะเจ้า ใส่นักๆ ใส่นักเต้าใดยิ่งลำเจ้า <laughs> ยำผักส้มใส่ถั่วดิน อันนี้เจ้า หน้าต๋าของน้ำพริกตี้เฮาจะไปอันก๋นกับผักส้ม อู้ไปตวยน้ำลายก็ปุไปตวย <laughs> นี่เจ้า หน้าต๋าของผักส้มกับเครื่องปรุง ตั๋วตี้ชูรสก็คือถั่วดินเจ้า ยำผักส้มนี่ถ้าบ่ได้ใส่ถั่วดินนี่ มันจะจืดชืด มันจะบ่ลำ อันนี้เวลาเฮากิ๋นไป เคี้ยวผักส้มไป เฮาก็จะเคี้ยวถั่วดินไปตวยนะเจ้า รสชาติเปิ้นก็จะส้มๆ ส้มจ๊อดล็อตอี้นะ อันนี้ภาษาตางเหนือเปิ้นบอกส้มจ๊อดล็อต เติมน้ำฮ้าไปแหมหน้อยเจ้า เพื่อจะหื้อมันเข้มข้น นี่เป๋นน้ำฮ้าต้มสุกตี้ซื้อมานะเจ้า น้ำฮ้าขวด แล้วก็ผงนัวแหมหน้อยนึ่ง ปรุงรสได้เลยเจ้า ถ้ามันจ๋างก็ใส่น้ำป๋า ใส่เกลือ ต๋ามรสชาติตี้เฮาชอบ อู้ไปก็น้ำลายปุไป <laughs> หน้าหนาวนี่เปิงๆ นะเจ้า แล้วเฮาจะปิดท้ายด้วยบะเขือเจ้า นี่เจ้า พร้อมตักใส่ถ้วยกิ๋นได้เลยเจ้า มาเจ้า กิ๋นยำผักส้ม ลำขนาด